มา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 
ทำไมอ่ะ ลืมทำไม
ตอนโทรทัศน์
วันละร้อน ตื่นอะไรดูโทรทัศน์วิทย์
บอกแล้วให้เอารองเท้ามา เดี๋ยวแม่เก็บแม่กันนะเดี๋ยวแม่เปียก
เร็ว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  มา ยืนขึ้น ขึ้นนะขึ้นนะ ญาญ่า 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 โจ้ ลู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 
ไม่ลึกพอเลย
มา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  ญาญ่า ญาญ่า อี
อะไรเนี่ย
โอ้ขนตั้งแล้วญาญ่า ขนตั้งมาแล้วญาญ่า พอเถอะ เอ้ยแม่เจอแล้ว
ญาญ่า ญาญ่า โจ้โจ้ เก๊ก กางแขน กางแขนกางขาโจ้
มือถือนี่อยู่อ่ะ
กางขาขึ้นดิเออ
ก็หาหอยอย่างนี้กันเอาหอยตอนกินอิ่มเหรอเนี่ยหอยอย่างนี้นี่
หาไม่เจอมันหายาก
มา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 ทวิต
ไม่เจอแต่หอยเศษ
ญาญ่า ญาญ่า ทำไมอ่ะ ลืมทำไม ควันร้อนๆ
ไม่มีด้วยหอยทราย